Are you ready?
ครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง NuiSpeedBike นะครับวันนี้มารีวิวรถให้ต่อเนื่องเลยก็ไม่ได้รีวิวไปหลายวันนะครับเนื่องจากผมไปรักษาอาการเข่านะครับไปผ่าเข่ามานะครับประมาณเดือน ซึ่งไม่ได้พรุ่งนี้เพิ่งจะได้ออกมานะครับก็เลยมารีวิวรถให้ก่อนรถเข้ามาหลายคันมากนะครับวันนี้มารีวิวก็ประมาณ อ่ามี ซี บี สี่ร้อย ตัวนี้ Tech สาม แล้วก็ Versys แล้วก็ เค สี่ นะครับผมแล้วก็ Street น่าจะสี่คันนะครับวันนี้ก็ยาวๆเลย ก็เปิดหัวคันแรกเลยก็เป็น Honda ซี บี สี่ร้อย V-Tec สาม นะครับหรือว่า ตัว Tech นั่นเองก็คันนี้เป็นเอกสารทะเบียน เล่มโอนนะครับผมภาษีขาดเกินสามปีนะครับแต่ชุดโอนมีให้ใครไปจดใหม่ก็ไปทำได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆคันนี้นะครับของแต่งนะท่อเป็นคอเลสนะครับเดินใหม่ทั้งเส้นแล้วก็ปลายเป็น โยชิมุระนะครับผมมีกันล้ม กระจกแต่งแฮนด์แต่งส่วนมากคันนี้ก็คือ สภาพรวมๆนี่ผมว่าโอเคเลยยางหน้าหลังนี่ดอกเต็มเลยนะครับโซ่สเตอร์เต็ม สวยนะครับคันนี้สภาพ เลี่ยมๆเลยนะผมบอกเลยว่าเลี่ยมมากก็ระบบไฟอะไรขึ้นหมดทุกจุดเหมือนเดิมนะครับไมล์ความเร็วอะไรจะได้หมดคันนี้คือสมบูรณ์มาก สีอาจจะมีด่างๆนิดหน่อยแต่ว่ารอยใหญ่ๆไม่มีก็ตีไปสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสีสวยเลยนะครับ ก็คันนี้ราคาไม่แพงด้วยทะเบียนด้วยได้ทะเบียนใครหารถทะเบียนนะรีบเลยนะคันนี้เพราะว่ายังไม่ติดจองนะวันนี้ผมอัดคลิปก็จะไม่ติดจองคันนี้ลูกค้าถามมาเยอะผมก็เลยเดี๋ยวอัดคลิปให้ก่อนใครได้ก่อนก็ได้ไปนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน เนี่ยครับสตาร์ทง่ายครับเดินเบาเลย หนึ่งพัน รอบ เดินเบานิ่มๆนะครับแล้วดูสตาร์ท เครื่องเย็นๆเลยนะ แต่ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับเสียงเครื่อง ก็คันนี้ในราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับผมก็อาจจะต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพราะผมเปิดถูกมากแล้วทะเบียนด้วยนะราคานี้ขายราคาสัมปทานมิตรนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูคันต่อไปได้เลยนะครับคันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ